สวัสดีครับกลับพบกับอินทีเรียเพลียช่างและผมปาล์มปัญญูนะครับ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ไม่สบาย อ่ะวันนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับ พามาดู ความคืบหน้าของหลังบ้านเรานะ ผ่านมา สาม เดือนก็อีก สาม วันนะครับ เราเริ่มทำกลางเดือนตุลานะ วันนี้ที่ถ่ายนี่คือวันที่ สิบแปด มกรานะครับ จริงๆแล้วเราบอกเขาว่า ต้องเสร็จภายในพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเฟรมอลูมิเนียมกับพื้นเสื่อ tatami จะต้องมาส่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยแบบว่าวุ่นวายมากนะช่างเต็มไปหมดเลย หลักๆวันนี้ก็คือมาทำหลังคาให้เสร็จนะครับ ก็คือครอบหลังคาแล้วก็ทำ flashing กันน้ำนะครับ แล้วก็ทำสีพ่น texture เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูที่เขาทำสีพ่น texture กันนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูสภาพห้องข้างหลังบ้านตอนนี้นะ เอาไว้สำหรับแบบในกรณีที่เอาไปขังหมาอะไรเงี้ยถ้ามันสกปรกอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ ฉีดน้ำล้างได้นะครับเป็นเดนลงไปข้างล่าง อันนี้เราให้พ่นตรงนี้เพิ่มด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสีของ เอส เค เค นะครับ สี texture ของ เอส เค เค ของญี่ปุ่นนะที่ปกติตารางเมตรหนึ่งประมาณหก เจ็ดร้อยนะครับใครสนใจสี texture นะครับสามารถ ติดต่อ เอส เค เค ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ดูก็ใกล้ความเป็นจริงขึ้นมานิดนึงแล้วเนาะ ช่างกลับบ้านไปหมดแล้วนะหรือว่ายังอยู่หน้าบ้านไม่รู้ <laughs> ก็ตามคาดคือไม่เสร็จ แต่ก็เราก็ คิดไว้แล้วนะมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับก็ก็เลยเฉยๆ เจ็บจนชิน อันนี้จากบันไดทางขึ้นนะครับ ฝั่งนี้พ่น texture เรียบร้อยแล้ว ข้างนอกพ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทาสีนะครับ แสงสวยนะดูสิ อ๋อแสงสวยงามนะ อันนี้พื้นเอาโปรเทคออกแล้วนะครับแล้วก็ยาแนวไปละ พอยาแนวสีมันแห้ง ก็สีใกล้เคียงนะเนี่ย ตรงนี้แห้งแล้วนะนี้ยังไม่แห้ง โอเคอยู่ กระเบื้องของ เอ็ม ดี ซี นะครับ เป็นนอนสลิปนะไม่ลื่นโดนน้ำก็ไม่ลื่นนะครับอันนี้ ข้างในยังไม่ได้พ่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขามาติด ประตูติดอะไรแล้วก็พ่นให้เรียบร้อย ส่วนไฟนี้เดี๋ยวหลังสุดเลย พรุ่งนี้ค่อยมาแขวนนะ รอทำสีให้เรียบร้อยก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว สามเดือน <laughs> แค่นี้นะต่อเติมแค่แบบว่า แปดตารางเมตร รอไปสามเดือนนะ ก็เดี๋ยวมาตามต่ออีกทีพรุ่งนี้นะครับดูว่าจะเป็นยังไง วันนี้ครับที่เรานัด เฟรมอลูมิเนียมมาติดตั้งนะ ก็มาแล้วมาช้านิดนึงแต่ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ทีเนี้ยปัญหาคือ ช่างสียังทำสีไม่เสร็จเลยยังไม่ได้พ่นเลย มาตอนสิบโมงยังกันสีไม่เสร็จเลยอลูมาแล้วนะครับก็ มาดูกันว่ามันวุ่นวายกันขนาดไหนนะ ตรงนี้ที่เป็นบานฟิกสามบานนะ สี ตอนแรกเราเลือกเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่า เหมือนมันต้องรอผลิตนานนะครับก็ แล้วก็ไม่รู้กำหนดจะผลิตเสร็จเมื่อไหร่ก็เลยเปลี่ยน
ในในรูปมันน่าจะเป็นตรงกลางเสาครับ
เป็น light oak นะครับ
เดี๋ยวถามเขาเพิ่มดูทีนึง
ก็เพี้ยนนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ ดูในกล้องสีเพี้ยนเยอะแล้วของจริงก็เพี้ยนแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ เสียดายนิดนึงนะไม่ได้ใช้ butternut อย่างที่บอกนะว่าตอนแรกเนี่ยเราเลือกสีอลูมิเนียมลายไม้เป็น light oak นะครับที่เขาบอกว่าจะใช้เวลาผลิตประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันซึ่งเรารอได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ทีเนี้ยที่ร้านอยู่ๆเขาก็โทรมาบอกว่าเหมือนโรงงานคือ ตอบไม่ได้เลยว่าจะผลิตเมื่อไหร่เพราะว่าต้องรวบรวมออเดอร์เยอะๆแล้วผลิตทีเดียวนะครับคือแบบ ไม่รู้ต้องรอไปอีกนานเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่มีกำหนดเลยก็เลยอ่าเอา light oak ก็ได้นะทีนี้พอ light oak เนี่ยสีมันก็จะแบบ เพี้ยนนิดนึงอ่ะคือรู้แต่แรกแล้วแหละว่ามันเพี้ยนนะแต่ว่า ก็ไม่คิดว่าจะเพี้ยนขนาดนี้นะ <laughs> ถ้ามองผ่านๆก็โอเคนะมองแบบแวบๆนี่ แต่อย่าไปจ้อง ชัดๆถ้าจ้องก็เห็นว่ามันสีดิบกันเยอะอยู่ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไปก่อนนะถ้าเกิดแบบว่าดูแล้วหงุดหงิดลูกตาเงี้ยก็ค่อยใช้อินทีเรียฟิล์มมาปิดทับอีกทีนึงนะ ก็ดีแล้วช่างอีกชุดหนึ่งพักกินข้าวพอดีได้ มีพื้นที่ทำงานเต็มที่นะครับ ประมาณสองชั่วโมงเสร็จนะ และนี่เดี๋ยวตอนบ่ายช่างเสื่อ tatami มานะครับให้เข้ามาประมาณบ่ายสอง ตอนแรกคือเข้าใจว่าเขาตัดเป็นชิ้นสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาปูได้เลยปรากฏว่าเขาบอกเปล่า ช่างเยอะที่สุดเราทำมา <laughs> ช่างติดอลูมิเนียมสี่คน อันนี้ติดคิว เสื่อมาเองนะ ช่างเสื่อมาแล้วก็เดี๋ยวต้องรื้อพื้นข้างล่างก่อนที่เขา protect ไว้นะเพื่อวัด หน้างานอีกทีหนึ่งคือจริงๆอ่ะบอกไซส์ไปแล้วแต่เขากลัวไม่เป๊ะนะเขาเลยขอแบบขอมาวัดจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำตรงนี้นะครับ นี่เสื่อ tatami ที่เขาเอามาเอามา ทำ ตัดในที่นะ อันนี้เขาไป วาง pattern ก่อน จำผิดแล้วนึกว่าสั่งเป็น เอช เอ็ม อาร์ ไปพอพอไปดูในใบเสนอราคาเอ้าลืมนะสั่งเป็นแบบ ไม่ได้ระบุว่าเป็น เอช เอ็ม อาร์ เขาเลยมาเป็น เอ็ม ดี เอฟ ธรรมดามานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมันคงไม่ได้ชื้นมาก ขนาดนี้นะ วุ่นวายมากนะ นี่ดีว่าเจ้าอลูมิเนียมเขาต้องเอาประตูไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่าทำมาระดับไม่ได้ แล้วก็ยังเหลือ ติดคิ้วประดับ อีกนิดนึงนะเขาก็เลยกลับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้โชคดีนะที่เขาไปก่อนไม่งั้นคือแบบไม่มีที่ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้สีพ่น texture อะ ที่เราบอกว่าเป็นตัวพ่นภายในเหมือนวัสดุธรรมชาติกาตันไปแล้วนะพ่นไม่ออกนะครับ มันทำความสะอาดยังไงฮะ
ใช้ผ้ามันหมาดเช็ดตามเส้นเสื่อครับ
อืม ถ้า ถ้าหมาฉี่ใส่อะไรเงี้ย โดนน้ำได้ป่ะไม่ได้
ไม่ได้ครับแต่แต่เกิดน้ำหกใส่ก็เอาผ้าเช็ดออกได้
หมดไปหนึ่งวันนะมาดูว่าอะไรเสร็จบ้าง ซึ่งจริงๆวันนี้ต้องเสร็จทุกอย่างนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรเสร็จเลย อ๋อมีมีไปดูว่าอะไรเสร็จนะครับ ทาดาห้องเสื่อของเรานะ เสื่อมาแล้วนะ สวยงาม แต่ว่า เฟรมกระจกยังไม่เสร็จนะครับ เหลือติดตัวคิ้วตรงกลางแล้วก็ ทำความสะอาดกับ เก็บ งานนิดหน่อยแล้วก็มีประตูนี้นะครับที่เขาทำระยะผิดนิดนึงก็ต้องไปแก้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามา ติดตั้งใหม่พร้อมกับ ทำกระจก พวกเนี้ยที่เหลือให้เสร็จผนังภายในในบ้านทั้งหมดก็ยังไม่ได้พ่นนะครับเพราะว่า ลองพ่นแล้ว สีมันติดหัวพ่นพ่นไม่ออกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้พ่น ก็ต้องแปะหนังสือพิมพ์เต็มบ้านเลย <laughs> แล้วพรุ่งนี้คือ มีเวิร์กช็อปที่บ้านนะมีคนมา ตอนแรกกะจะโชว์ห้องญี่ปุ่นซะหน่อย ก็ยังไม่เสร็จนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าต้องเสร็จแล้วแหละ <laughs> นานกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับขัดใจตรงนี้นิดนึงอ่ะ มันคนละสีกันเห็นไหม ได้ใช้ไปก่อนนะครับ มีตังค่อยเปลี่ยน รอดูนะอาทิตย์หน้า จะต้องเสร็จเรียบร้อยต้องแขวนโคมไฟมิอุระให้เสร็จรอดูโคมไฟกันนะทุกคน โอเคแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ